นะครับสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยครับ วิวโอเคไหม จะมีสวนมะม่วงนะครับมีทุเรียนด้วยครับที่นี่ มีต้นทุเรียนเห็นยอดอยู่ครับ นี่ครับภูเขา
กระปอมอ่ะ
นี่ครับให้ดู
เฮ้ยไม่กลัวคนด้วยอ่ะ
นี่ครับภูเขา นี่สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย เป็นภูเขานะครับ นี่คือร้านอาหารข้างล่าง นะครับ มีร้านอาหารมีที่พักนะครับมีรีสอร์ท นะครับให้ดู ภูเขา แล้วก็มี น่าจะเห็นนะครับต้นตาลนี่ตาลคู่สัญลักษณ์ของที่นี่ครับต้องเป็นตาลคู่ นี่ครับตาลคู่ชุดนี้ นี่ครับ มีภูเขา
ก็เยอะอยู่นะก็มา
นี่ ก็จะมีรถเข้ามาเที่ยว ให้ดู ภาพบรรยากาศ นะครับสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย นะครับ ดูครับ นี่สมาชิกที่มาด้วยกันครับ4 คน แต่ที่เห็น3เนี่ย คนถ่าย เนี่ยครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดู
ดีนะเรามาไม่จะร้อนเนี่ยตอนนี้เรามาเช้าๆใช่ป่ะ
ปึ๊บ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 
ไม่ใส่สูท
อ๋อถ่ายวิดีโอไหมคะ
อ๋อ
นี่ครับ เนี่ยให้ป้าเห็นเนี่ยครับสมาชิกจะเห็นเนี่ย
อ๋อไป
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
กลับยังไงวะ กลับยังไงนี่ อ่ะถอยหลังดิ
<laughs> มันกลับได้ถ้าไม่กลัว ปัญหาคือกลัวนี่แหละนี่ครับ ถ่ายขอถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ตาลคู่ อย่างนี้สัญลักษณ์ของที่นี่ นี่ครับ รักตลอดกาลที่ตาลคู่นี่ครับ นี่ครับ มีดอกไม้ สวยๆ
เขาไม่บอกอะไรไม่สวย
มาไกล มาเข็นมานี่เข็นมานี่
ไม่ใช่ ไม่เป็นไรหนูไม่ต้องการอยู่จะถ่ายผ่านดอกไม้ติดอันเนี้ยสวย
อย่าวิดีโอก่อนมาแป๊บเดียว มีเวลาเยอะไม่ต้องกลัว อ่ะ
ทำไมคะ
ลาด้วย
อ๋อ ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะคะ อันนี้คือ บ้านเชิงเขาสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ รักตลอดกาลที่ตาลคู่ บ๊ายบาย